ขยะมันเยอะนะมันเน่าทำให้ปลาตายเลย ปลามันเลยตายเห็นไหม ปลาปักเป้ายังตายเลยเห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้รถแม็คโครตักดินนะเราแย่แน่เลยเนาะโอ้โห สวัสดีครับวันนี้ณชากับครอบครัวมาทะเลบางแสนนะครับนี่ในวันที่เปิดหาดใหม่เลย วันที่1 กันยายนเปิดหาดใหม่นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานิดนึงปกติครึกครื้นมากกว่านี้นี่ณชามาแล้วเล่นน้ำเล่นทรายโอ้โห สนุกไปเลยนะ ยังไงก็ต้องคงคอนเซปต์ไว้เอาไดโนเสาร์มาเล่นด้วย เอาทีเล็กมาเล่นด้วยเอาตุ๊กแกมาเล่นด้วยพี่ตุ๊กแกไส้แตกยังไงก็ห้ามลืมนะครับ
สนุกไหมคะ โปรดโปรดค่ะ
ตัวโปรดใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
นี่ บ้านนี้เอาไดโนเสาร์กับตุ๊กแกมาเล่นนะครับดูลูกบ้านอื่นครับรถแม็คโครที่ตักทรายนะครับ บ้านนี้คือไดโนเสาร์ออรี่เลยครับ <laughs> เนี่ยแม่ พ่อว่าขยะมันเยอะมากเลยอ่ะ พ่ออยากทำให้มันสะอาดมากๆเลยอ่ะ ดูดิ ขยะเต็มเลยอ่ะ ดู เต็มชายหาดไปหมดเลยมีปลาตายด้วยเห็นไหมดิ ขยะมันเยอะนะมันเน่าทำให้ปลาตายเลย ปลามันเลยตายเห็นไหม แม่ มีแมสด้วยนะมีคนทิ้งแมสด้วยดู เห็นไหม แมสใส่แล้วห้ามทิ้งนะครับ ถุงมาม่า อะไรอีก ถุงมาม่าโอ้โหฝาอะไรตอนสารพัดเต็มไปหมดเลย พอน้ำทะเลมัน ไม่สะอาด ปลาก็จะตายแบบนี้เห็นไหม เห็นซากปลาตายไหมครับ นมกล่องที่สำคัญเลยเนี่ย แมสนะครับแมสอย่าทิ้งอย่างนี้นะ ทิ้งอย่างนี้ไม่ดีนะครับแมสเนี่ยเห็นไหม ปลาปักเป้ายังตายเลยเห็นไหมครับ ปลาปักเป้ายังตายเลยดูดิแพมเพิร์สก็มีนะ ไม่น่ารักเอาซะเลย พ่อว่าพ่ออยากทำให้ชายหาดมันสะอาดจังเลยอ่ะแม่ทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวพ่อรถแม็คโครเด็กมาตักไหมเดี๋ยวดูสิเนี่ย เอารถแม็คโครคันนี้มาได้ไหม เราเอารถแม็คโครนี้มาได้ไหมอ่ะมันคันเล็กไปขยะมันเยอะมากเลยอ่ะ เอางี้ดีกว่าแม่พ่อว่าเราลงทุนหน่อยโทรเรียกแล้วรถแม็คโครมาตักดินดีกว่ามาตักขยะไปดีกว่า
ได้ เดี๋ยวแม่โทรนะ
นาชาโทรเรียกรถแม็คโครนะ โอ้โห ทำไมเบอร์แม็คโครมันยาวจังเลยอ่ะ
ฮัลโหล
อุ้ยณชาดูสิ รถแม็คโครมาตักขยะออกไปแล้วอะรถแม็คโครมาตักขยะออกไปแล้ว โอ้โหดีมากเลยนะ รถแม็คโครตักใหญ่เลยเย้ ถ้าไม่ได้รถแม็คโครตักดินนะเราแย่แน่เลยเนาะโอ้โห เด็กๆก็อย่าทิ้งขยะลงทะเลกันนะครับมันทำให้ชายหาดสกปรกนะ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะครับ ชายหาดเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว เด็กๆก็มาเล่นทรายเล่นทะเลกันอย่างมีความสุขส่วนผู้ใหญ่ก็มาพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ นี่ส่วนบ้านนี้ก็แม่กำลังกินข้าวโอ้โหแย่งข้าวลูกกินชัดๆเลยเนี่ย